ตุ๊บอ่าเต้นนะสายย่อสายย่อฮะ เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูซ่าพอ Channel ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกม ARK กันเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กันกับ mod โปเกมอนเหมือนเดิมนะครับ เราดำเนินมาถึงตอนที่ สิบสาม แล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าเริ่มดำเนินกันอย่างเรื่อยๆ ต่อเนื่องไม่ใช่เรื่อยๆดำเนินกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ไปหาเหล็กมาใช่ไหมแล้วก็เอามาซ่อมชุดของเราเรียบร้อยนะฮะและได้ตัวเจ้าตัวนี้มานะครับวีเวนเทลนั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยเลเวลของวีเวนเทลเรามีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับวันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะว่าเราจะเอาตัวไหนไปนะครับต้องเป็นอ่าวีเวนเทลแน่นอนนะฮะแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับจะทำการเอ่อเดินสำรวจนะครับแต่แถวชายทะเลนะครับแถบนี้นะครับโค้งไปเลยฮะตามแผนที่นะครับดูแผนที่ก่อนดูแผนที่ก่อนนะครับ นะฮะถ้าเดินไปฝั่งนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่มุมซ้ายนะครับอยู่ที่ลัติจูดลองติจูดที่ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ขึ้นซ้ายแล้วก็เดินขึ้นเขาไป นะฮะพอพูดอย่างนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเอาละครับผมจะไม่รอช้านะฮะแล้วก็จะไม่เกินอะไรยืดยาวนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะฮะเดี๋ยวจะขี้เกียจดูกันอุ๊ยข้างบนนู่นพีเจียดอยู่หนึ่งตัวนะฮะช่างมันนะฮะเราไม่สนใจนะครับเรามีวีเวนเทลนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นค้างคาวหรือเปล่าดูฮะโอ้โห สวยงามนะครับ เท่ว่ะ <laughs> มันน่าจะมีท่าพ่นไฟอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ นะครับนี่คือการบินปกติของวีเวนเทลนะฮะก็ถ้ามาดูแบบมุมอย่างนี้นะครับ ถือว่าช้าไหมก็ไม่ถือว่าช้านะฮะพี่ว่ามันเร็วแหละถือว่าเร็วพอตัวนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของการกด shift หรือว่ากด speed นะครับการบินก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะฮะ ไม่ได้ทำให้เรารำคาญกับความเร็วของเขามากนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเยี่ยมเลยนะครับแลกมากับอ่า รูปร่างหน้าตาที่เท่แล้วก็ดู badass สุดๆตัวนี้ยังมี bug อยู่นะฮะเวลาเราขี่เนี่ยแล้วเวลาเราลงเนี่ย มันจะจมดินนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบว่าว่าจะหายหรือเปล่าถ้าไม่หายเนี่ยคงต้องขี่ตัวอื่นไปนะครับจริงๆอยากเอาวีเวนเทลไปมากกว่านะ แย่เลยนะครับ เดี๋ยวดูซิ เอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ใช่นะครับโอ้โหจมแบบ <laughs> จมแบบ กลิ้งมาอย่างนี้เลยทีเดียวว้าย เอาละครับ คราวนี้เราก็จะต้องหาตัวอื่นไปแล้วล่ะนะ คงเป็นเจ้า โฮโอแล้วกันนะครับผม มันจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ motherfucker กันบ้างนะครับ ปกติชายหาดเนี่ยมันจะมีแต่โปเกมอน อ่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับจึงเป็นพวกอ่าโปเกมอนขั้นแรกเนี่ยแต่เราไม่สนใจ แต่เราไม่สนใจนะครับ เราจะบินไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ มา เพราะปกติเรา ส่วนมากเนี่ยเราชอบบินไปดูแถบภูเขาใช่ไหมเพื่อหาโปเกมอนเอ่อ เก่งๆนะครับ หรือว่าโปเกมอนในตำนานนะครับแต่แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามา เอ่อแถวๆนี้บ้างนะฮะดูว่ามันเผื่อจะมีตัวอะไรอยู่ในป่าบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาเก็บมาเก็บ <laughs> มาเก็บเครดิตด้วยนะฮะ นี่ครับสำหรับไทเลนทัมนะมอบเครดิตให้เราแน่นอน ทำไมตีไม่โดน เฮ้ย เออ อุ้ย ทำไมเลือดเยอะจังอะ โอ้ยตีเข้าแค่สามร้อยเองอะ เลือดสิบหกครับ ดูดิ แย่ว่ะ โอ้เหมือนจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ สำหรับไทเลนทัมโอ้โห ไม่ได้มาเก็บเลเวลนานนะครับ มาบินต่ำเข้าไว้ เผื่อจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราบ้างนะฮะ ตรงนี้มีแอปโซอยู่หนึ่งตัวครับ แล้วก็พวกฟิชชิงอิบานะนะครับ มาแอปโซเนี่ยชอบหาเรื่องนักใช่ไหมนะครับกระทืบแล้วหมุนตบครั้งเดียวเท่านั้นเอง อีกตัวนึงมาแล้ว เหมือนจะมากินซากเพื่อนมัน ไอเราก็ไม่ไว้หน้านะครับ เราตบแล้วกระทืบนะครับแต่แถวนี้อู้ตรงนั้นมีเกนก้าอยู่หนึ่งตัวฮะ เกนก้าโปเกมอนจอมหาเรื่องนะครับ ดูฮะเราไปใกล้มันเนี่ยตัวซ้ายมือเรานะครับ โหมีเจ้าเก้าหางอยู่ฮะ เกนก้ากันเหรอ นี่ โอ้โห มาถึงก็ยังไม่ทำอะไรเลย มันตีเราแล้ว นี่ไง เอาดิ นี่ไง มา คงบินบินมุดมุดมุดตามชายหาดนะฮะ นี่เป็นชายหาดนะ เนี่ย นะครับ นี่ไง นี่ไง นะฮะ ก็อยู่ใกล้ชายหาดอยู่นะ โอเค ถ้าชายหาดมันคงไม่มีตัวอะไรนะฮะ ก็ต้องแบบพวกตัวเล็กๆทั้งหลายแหล่นะครับ เราขึ้นมาตรงนี้บ้างนะครับ แต่แถวนี้เนี่ยน่าจะมีโปเกมอนที่เก่งๆนะครับแอบอยู่บ้างนะ อากาแซมเนี่ยเหมือนจะเป็นแหล่งฟาร์มชั้นดีนะครับ ฟาร์มเครดิตนะฮะ มอบเราตั้งแปดนะครับผม นี่นะครับ มีจริงด้วย ลงก่อนนะครับ เราต้อง เอา นี่ ได้เป็นค้างคาวนะครับ อยู่แต่ในถ้ำเท่านั้นนะค้างคาวตัวนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ มุมซ้ายล่างของเรามี boost เอ็กซ์ พี ขึ้นมานะครับ ในขณะที่ boost เนี่ยเลเวลของเราแล้วก็เลเวลของโปเกมอนเราจะได้คูณเลเวลขึ้นมานะครับ เราต้องใช้โอกาสนี้ครับในการฟาร์มของตรงนี้มีเดลคิงเยอะเลยไอ้ โอ้อือ อือ โอ้โห จะสลบไหมเนี่ย โอ้ยมันตีเราใหญ่เลยอะ แย่แล้ว ออกแล้วออกแล้วออกจากตรงนี้ แย่แล้วฮะ ออกไม่ได้ เอ้ย เฮ้ยไปตีโดนซากไปทั้งนั้นอะ สู้มัน <laughs> แย่แล้ว ออกไม่ได้ พวกบ้า อืออือเข้ามา ในเมื่อของโอเราสู้ไม่ได้ เราก็ต้องจัดการเองครับเจ้าพวกนี้เนี่ยโจมตีรวดเร็วนะฮะ อือพวกบ้า ก็คงไม่มีโปเกมอนตัวไหนละมั้งนะฮะ คงไม่มีตัวโหดๆแล้วมั้งฮะ อะไรแอปโซอะไรอะไร อะไรอะไร แอปโซ แอปโซแอปโซไม่ให้เงินเหรอฮะ มันไม่ได้ให้เครดิตเราเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เอาว่ะเจอจนได้ ว่าแล้วนะ มันต้องมีตัวอะไรแบบแอบอยู่แน่นอนนะครับ เอากระตุกกระตุกกระตุกจังกระตุกจัง โอ้ย ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> มันทำอะไรเราป่ะเนี่ย เจ้าตัวนี้ ชื่อมันอันตรายนะครับ ชามิเลียนเนี่ยฮะ อือหือ ตรงนี้น่าจะมีอยู่นะ ถ้ามีซากปรักหักพังเนี่ย นี่ไง นี่ไง เป็นหม้อนะ เป็นหม้อเห็นปะ แกอยู่นี่นะโฮโอ ฉันจะไปจับตัวนู้นนะครับ โอ้ย ตัวเบลเลอร์เลย อะไรเนี่ย นี่ฮะ เอ็กโพโนสหรือว่าไห โอ้ นี่ สังเกตได้ง่ายฮะ เกม ARK นะครับ ที่ไหนจะมี เอ็กโพโนส หรือว่าเจ้าตัว boost booster level ของเรานะครับ ให้สังเกต ที่มีซากปรักหักพังแบบนี้นะฮะ โอเค หุย ทำไมมันเหมือนแมวจังอะ แมวเหรอ แกเป็นแมวใช่ไหม แมวยักษ์ ใช่แน่นอนนะฮะ ทำไมมันเดินแบบ เดินตลกมาก มันคือแมวนะฮะ แต่ แมวอะไรวะ <laughs> เหมือนสิงโตนะครับ เหมือนสิงโตมากกว่านะ ไหนไหน มันไม่ มันไม่ทำอะไรเรานะ ถ้าปกติถ้ามันเห็นเราเนี่ย ถ้ามันโจมตีเรามันน่าจะวิ่งมาอัดแล้วนะครับ สาธุขออย่าให้ตีไม่ได้เลย ขออย่าให้มีบั๊กนะฮะ ขออย่าให้มีบั๊กเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะจับมันได้ไหมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเค มาเพื่อน เอาอีกแล้วภูมิต้านทานสูง <laughs> ปลาขา ปลาหัว อือหือ ปลาหางล่ะ ปลาตูด โอ้ย ข้าม ตูดล่ะ ตูดก็ยังไม่ได้นะฮะ โอ้โห ดีเนี่ยที่เราเอาปืน super tac นะครับ หรือว่าซุปเปอร์ยาสลบมานะครับ ยิงตูดแม่มเลย เน้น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 เออโอ้ โอ้ <laughs> รู้สึกว่าเวลายิงตูดเนี่ย มันจะมีการชักกระตุกนะครับ อ้าว แสบดากแล้วสิ โอเค นะครับ น่าจะ เฮ้ย ระวัง อืม เกือบโดน มันอยู่ไหน เราต้องหาเนื้อน่องใหญ่มาให้มันนะครับ อย่า อย่าไปทำตัวนั้น ลบ ไม่ได้แดกแค่หรอก ไอ้บ้า อื้อ เราต้องหาเนื้อน่องใหญ่ครับ ชื่อมันมีชื่อว่า โซกาเลโอนะครับ โอ้โห อันนี้ชื่อตามอันนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มีชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษ เรียกว่าโซกาเลโอนะครับ ซึ่งเท่มากอะ ดูจากลักษณะก็โอเคอยู่นะ มีความเท่อยู่แล้ว แก แกกินเนื้อไหม อ๋อ มันกินเนื้อ ดูดูดูหลอด taming กำลังเพิ่มนะครับ อ๋อ ชักกระตุก ชักกระตุก อ่า เต้นนะ สายย่อ สายย่อฮะ ขี่ได้เถอะ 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 ไร ไร นี่ไงขี่ได้ โอ้ย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยว โอ้ นี่วิ่งแล้วเหรอ ไม่วิ่งเหมือน The Flash เลย ตี ตีได้ด้วยฮะ เอาว่ะ อื้อ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองนะครับ โอ้โห ท่าวิ่งนี่ไม่ไหวนะ เหมือนมันเป็นบั๊กมากกว่า วิ่งบ่อยมาก อื้อ อื้อ อ้าว เฮ้ย ตัวนั้นไม่ตีครับ ตัวนั้นมันเก่ง ตัวนั้นมันเก่ง เฮ้ย แล้วตามันอยู่ไหนเนี่ย มันไม่มีตา คลิกขวาไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดู ลองดูนะครับ อืม คลิกซ้าย อึ๊คลิกซ้าย โอเค คลิกขวาไม่ได้นะครับ ตัว C ตัว R ไม่ได้นะฮะ มีคลิกซ้ายได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็นี่คือท่าเดินปกตินะครับ พอกดชิปเนี่ยก็จะวิ่งแบบนี้ฮะ อย่างที่ อ่า เห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าท่าวิ่งแม่งโคตรแปลกเลย <laughs> ดึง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  โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย นี่แกเดินได้แบบเป็นมิลลิเมตรเลยไงวะเนี่ย ดูฮะ เหมือนไม่ได้ไปไหนไกลเลยเนี่ย เอาว่ะ เราจะหาตัวเล็กๆแล้วกัน ปชิงิบานะ ปชิงิดาเนะนะครับ ตรงนู้นเลยครับ เจ้าบานะเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวลองดูว่ามันตีได้ไหมเนี่ย โอเค มาอัพ โอ้โห นี่ speed ตั้งห้าร้อยแล้ว เดินเนี่ยแบบว่านะ อุบาทมาก เฮ้ย ไอ้บ้าอย่าบอกนะว่าแกตีไม่ได้อ่ะ เออ เออ โอ้โห เหมือนจะตีไม่ได้จริงๆด้วยฮะ โอ้ ถึงตีได้แต่ไม่สามารถมี damage นะครับ ถึงตีได้แต่ว่า damage ไม่ขึ้นนะครับ ดูฮะ โอ้ น่าสงสารจริงๆ โอ้โห แย่ เหมือนจะยังมี bug อยู่ครับ ตีได้แต่ว่ายังมี bug โอ้โห แล้วเหมือนจะกินเนื้อเยอะมากนะครับ สังเกตดูด้านบนนะ ดูครับ นี่ฮะ สามสิบหก กิน โอ้โห อะไรจะกินบ่อยขนาดนี้วะคูด เกิดมาแดกไงวะเนี่ย อาอาอาแย่ อย่างน้อยเราก็ขี่ได้นะครับยังดีที่เราขี่ได้โอเคฮะไม่เป็นไรนะครับยังไงเราต้องคงต้องรอให้ผู้พัฒนา mod โปเกมอนนี้นะครับทำการแก้ไขเจ้าโซกาเลโอนี่ก่อนนะครับให้มันโจมตีได้จริงๆมันโจมตีได้แหละนะฮะแต่ว่ามันไม่มี damage ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็น bug อย่างหนึ่งนะครับที่โอ้ต้องบอกว่าแย่มากนะครับโปเกมอนที่สวยงามขนาดนี้ นะครับแต่ตีไม่มี damage ให้ตายสิวะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะยูซ่าโฟร์ Channel ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับโซกาเลโอนะครับคงต้องรอให้ทางผู้พัฒนานะครับทำการแก้ไขเอ้ย อะไรวะ อีบ้า วีโดคิง โอ้โห อีบ้าเอ้ย นะครับสำหรับโซกาเลโอนะครับคงต้องรอให้ทางผู้พัฒนานะครับทำการแก้ไขให้มันโจมตีได้ซะก่อนนะฮะผมถึงจะเอาอ่าเอ้ยผมถึงจะนำมันมาเก็บเลเวลให้อ่าทุกๆคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะฮะสวัสดีครับ